บัว ถอย
อืมกินข้าวก็
กินแล้วเกี่ยวเข่าหลายแล่นเลยแล้ว
ข้าวบัวบานสื่อวาวมาแลนเล่นเนาะ แลนวาว
ดูนิ่งมากเลยเท่านี้ เดินใส่เหนื่อยมากเดินมาเนี่ย ไม่ซ่าเลยดู
ต้นกล้าปู
โอ้ วันนี้เราพาบัวบานมา
โอ้
เดินเล่นนะ อยู่ที่ ที่เดิมนะครับที่เขาเคย
บานบางน้ำไปนะบาน
เคยมาเล่นครับ
เออบางหันเออดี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 
เฮ้ย น้ำวะ เฮ้ย เดินเล่นโอ้เดินจนข้าว ที่กำลังปลูกตอนนี้จนข้าวท้องหมดครับออกรวง บัวหลายแล้วก็ยังไม่ เปลี่ยนชุดนะครับยังชุดเดิม มีชุดอื่นไหมบัวหลาย ฮะ
ฮะ
มีชุดอื่นบ้างไหม
อืม
ฮะ
อะไรนะ
มีชุดอื่นบ้างไหมคุณอ่ะ
อืม ที่อื่นก็มีเนาะประมาณนะ
นี่นะครับอันนี้คือ พื้นที่ของบัวบานนะครับที่พูดไว้ จัดการซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ
บัวอย่าเลียน บัวไปแล้ว
มันเป็นดอกเกี้ยว เอ็กซี่แหละ มันเป็นเอ็กซี่แหละ
มันบ่เป็นหยังดอก สักพักก็สิไปอยู่ด้วยกันปะ
แลนเหรียญมันได้ไหมกับเก่าก็ขึ้น ครับเขาก็พึ่งคนเหมือนกันนะฮะ
บาน
อืม เอาอะบัวบานไหล ใช่ปะ
ไปไหนอ่ะ
โอ้โห พาช้างเดินเล่นนะ โอ้โหเตะ
เราให้บัวบานนำทาง
เดี๋ยวโดนช้างเหยียบลงไป เอ็งอย่ามาสู้กูอีกนะไอ้
บาน
มาบานมา
บัวบาน
อืม นี่ ไหล ที่นี่ที่ไหนทำไมมันเปลี่ยนไป โหเดี๋ยวข้าวกำลังสวยเลยนะ เฮ้ยไปกินข้าวเขา
หนองไหนอะหนองนี่เหรอ
ครับ
ที่ไปหนองคันเนี่ยที่พาไปอะ
ครับผม
สุดทางอะนะ
ครับบัว ถอย
อืมกินข้าวก็เฉยนะ
ถอย ให้หลาจิ อืม แซ่บครับ โอ้โหมีบุญหลายเป็นควานนะวันนี้ โอ้ข้าวสูงขึ้นมากเลยครับ ไม่ได้มาประมาณเดือนสองเดือน ดูอะ จากที่ต้องตัดทิ้งตอนนั้นนะ ตอนนี้ โตมากละ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์มา
ผู้คันเขาเรื่องก็สิงามเนาะอยู่
แล้วเกี่ยวเขาหลายแล้วเลยแล้ว
ใครบอกว่าบานสื่อวาวมาแลนเล่นเนาะ แลนวาวบ่ อะไรวาว เออโอ้ขี่สั่งเรียนวาวคือบีบเนาะ เนี่ยไปเลย ก็จะดี ไม่มีใครทำนะครับเราทำคนเดียว
เฮ้ย มี ช้างที่ไหนวะ อุ้ยตอนนั้นนะ ข้าวยังไม่ทันได้ท่านได้เท่านี้เลย ตอนนี้ข้าวสูงกว่า นี่ใกล้เกี่ยวแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นสี เหลียงทองอลาม ครับ เดินอ้อมหนองสักรอบหนึ่งแล้วค่อย เดินกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ หน้ามันหลายเนาะ ต้นนี้ไหม มีแบบสีเขียวแล้วก็สีทอง เดี๋ยว อืมสวยอะ
ลมนะแบบ จังว่ากระโดดลงเพื่อเพียงหัวลง
เฮ้ย
ในไหลเลย
เฮ้ยเฮ้ยป้ายนี่ไร ป้ายนี่พังเหรอวะ กับอะไร น้องวัว
อืม อันนี้ห่างกับว่านี่ เสียงคนนี้แค่หนองบัว
ฟังเลยเหรอเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า ทางสายมือ
โอ้ย ทำไม
ปล่อยเลยแล้วมันยังเอง ไป บานงงครับว่า เขามาทำอะไรกันอู้น้ำขึ้นสูงเถอะวะ อืม กิน ใบอันนี้ เอ้ยดูนิ่งๆสงสัยลืม หนองบัวแล้ว แต่ก่อนมานี่ต้องฉายแสงนะ วิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่ อืม เออยังออกไหม อีกประมาณหนึ่งเดือนครับเจอกัน วิ่งเล่นทุ่งนา บุบุหลายครับเป็นไงครับไม่ได้มานาน
ฮะ
คิดถึงไหมครับ
คิดถึงมาก
คิดถึงมาก แต่ก่อนจะมีเสก บุญหลาย แล้วก็ผมนะ บัวบานเดินเล่น เป็นช่วงเช้าๆเกือบ เกือบจะทุกวันนะ เอ๊ะแต่นี่ทำไมดู นิ่งๆอ่ะไม่เห็นออกลายเลย
ลง ลงน้ำปิงกัดเด้
<laughs>
ปิงตัวใหญ่เด้
ปิงกัดดี ดูนิ่งมากเลยเท่านี้ เดินใส่เหนื่อยมากเดินมาเนี่ย ไม่ซ่าเลยดู ตัวลายๆ ไหนลูก โอ้เกษตรผสมผสาน
ยายมาใหม่มันเดือดไหม
เอาละครับเอาละครับ
ดูแล้วมันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เล่นเองหรอก ใช่ไหมลูก
อ่าเห็นบ่
ครับอ่าอ่า เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ